ดวงใจเพียงดาว เขียนโดย มงกุฎดาวเหนือ หากชื่นชอบนิยายเสียงของช่องเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตคลิปตอนใหม่ๆนะคะ หรือท่านผู้ฟังท่านใด สนใจในรูปแบบของ E-Book หรือนิยายเสียงฉบับเต็ม สามารถไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ mebmarket.com หรือแอปพลิเคชัน MEB ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียน โปรดอย่ากดข้ามโฆษณา เพื่อให้นักเขียนได้มีรายได้ และเป็นกำลังใจในการอัปเดตคลิปใหม่ๆให้ฟังกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บทนำ ต่อให้เหลือเวลาบนโลกแค่เพียงวันเดียว เพียงดาวก็จะรักเพียงอาหมอ ลงท้ายด้วยวันที่ 8 เดือน 8 ปี 2565 นั่นเป็นคำลงท้ายในหน้าไดอารี่ทุกหน้าของเพียงดาว ที่เป็นความลับของเธอแค่เพียงคนเดียว ตั้งแต่อายุ 13 ปี เพียงดาวเริ่มบันทึกไดอารี่เป็นของตัวเอง ทุกปีจะมีไดอารี่หนึ่งเล่ม เป็นบันทึกเรื่องราวตลอดทั้งปีของเธอเอาไว้ และเธอก็มักจะเก็บมันไว้เป็นความลับตลอดมา จนปีนี้เป็นปีที่ 6 และไดอารี่เล่มที่ 6 ในอายุ 19 ปีของเพียงดาวที่มีแต่คราบน้ำตา วันนี้เป็นวันนัดทานข้าว เนื่องในวันที่เพียงดาวนั้นสอบเสร็จ แต่เขานั้นก็ผิดสัญญา เพียงดาว หนูกลับบ้านเองนะคะ อาหมอมีธุระด่วน เสียงที่แสนอบอุ่นนั้นโทรมาบอกหลานสาวสุดที่รัก ได้ค่ะอาหมอ น้ำเสียงปนเศร้า ตอบรับปลายสาย พลางมองทอดสายตาไปยังนอกร้านที่เป็นตู้กระจก สายฝนกำลังโปรยปรายลงมาเหมือนกำลังจะร้องไห้ เปรียบเสมือนกับความรู้สึกของหญิงสาวในตอนนี้ ตั้งแต่ที่เธอเรียนมหาวิทยาลัย อาหมอก็เริ่มจะเปลี่ยนไป ก่อนหน้านั้น2 วัน ดาวดาว ฉันเห็นอาหมอของแกกับอาจารย์น้ำฝนเดินควงกันซื้อของในห้าง เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มเอ่ยขึ้น จำผิดคนหรือเปล่าแก อาหมอมีเคสผ่าตัดนะ ดูซะ เพื่อนสาวโยนโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กล้องชัดราวกับถ่ายซูมรูขุมขนได้ ก็ใช่ มันชัดว่าเป็นเขา ทั้งภาพเคลื่อนไหวภาพนิ่ง เพียงดาวจนด้วยหลักฐาน สวัสดีค่ะอาหมอ ทำอะไรอยู่คะ เพียงดาวจ้องมองข้อความที่เขาตอบกลับมา อาติดเคสด่วนนะเพียงดาว หนูกลับบ้านก่อนนะ นานไหมคะ เพียงดาวจะรอ เพิ่งจะ5 โมงเย็นเอง เดี๋ยวรอที่ร้านกาแฟเดิมที่อาหมอเคยไปรับก็ได้นะคะ เพียงดาว อายุ่ง ขอโทษค่ะ หญิงสาวแทบจะเก็บน้ำตาไว้ไม่อยู่ เขาเปลี่ยนไป ไม่ใช่อาหมอของเพียงดาวคนเดิมอีกต่อไปแล้ว คนโกหก เธอคิดในใจอย่างเจ็บปวด เสียงเพื่อนในกลุ่มนั้นเมากัน ก็อย่างว่าละแก อาหมอแกก็อายุเยอะ แต่ใบหน้าละอ่อนเหมือนผู้ชายวัย30 แถมหุ่นกล้ามนั้นก็ดีไปหมด นี่ถ้าเป็นฉันละก็ ฉันยอมมีแฟนแก่ เพราะถ้าแก่แล้วน่ากินขนาดนี้ เพื่อนในกลุ่มนินทาอาหมอของเธอ แต่เพียงดาวนั้น หูดับน้ำตาปริ่มที่ขอบตา จนต้องเดินแอบไปร้องไห้เงียบในห้องน้ำ หญิงสาวปล่อยให้น้ำตาไหลลงมาเรื่อยๆ ร้องไห้ ร้องให้พอ ให้หายเจ็บปวดหัวใจ เขาไม่ดูแลเธอเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เพราะคิดว่าเธอดูแลตัวเองได้แล้วละมั้ง บางทีเธอก็คิดอยากจะไปเป็นเด็กตลอด ให้อาหมอได้ดูแลอยู่ข้างๆ โดยไม่ต้องมีอะไรมาพรากพวกเราจากกัน ยิ่งโต คำสัญญาของเขาก็ยิ่งค่อยๆเลือนหาย คำสัญญาที่จะดูแลเธออย่างดี เพราะเขานั้นได้ลืมมันไป พร้อมกับผู้หญิงคนใหม่ๆที่เข้ามาหาเขา ไม่เว้นแม้กระทั่งอาจารย์ที่สอนเธอในมหาวิทยาลัย หากบางคนอาจจะคิดว่าเขาละเลย ไม่ใช่ค่ะ แต่เขาไม่เคยรัก เพียงดาวเกินกว่าหลานต่างหาก ไม่ได้ละเลย แต่ก็ไม่เคยรักเลย